นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันนี้เป็นวันที่ 12 มกราคม 2558 ตรงกับวันพระเล็ก แรม 8 ค่ำเดือน 2 หัวข้อที่ให้สัมภาษณ์คุณเท็ดเมื่อกี้นี้ คิดว่าต้องพูดกับลูกเพราะว่าหลายครั้งที่หลวงแม่ให้สัมภาษณ์ ก็จะเจาะคำถามดีนะ หลวงแม่ก็อธิบายไปหมดนะโลกภายนอกรู้เรื่องหมดแต่ว่าลูกที่วัดเนี่ย แบะแบะ คือไม่รู้เรื่องเลย พูดซ้ำอีกทีหนึ่ง หลวงพี่บางรูปอาจจะนึกว่าได้ยินแล้ว ได้ยินได้ฟังแล้ว8 ครั้ง 10 ครั้งถามลูกว่า ลูกอธิบายได้เหมือนไหม ถ้าลูกยังอธิบายได้ไม่เหมือนแสดงว่ายังต้องฟังต่อยังต้องฟังต่อครั้งแรกๆเมื่อหลวงแม่สอนพุทธสาวิกานะคะอบรมพุทธสาวิกาตั้งแต่พ.ศ. 1984เนี่ยมัน that is ค.ศ. ก่อนที่จะมีการบวชเนี่ยเรามีการอบรมนุ่งขาวเราเรียกการอบรมนั้นว่าอบรมพุทธสาวิการุ่นแรกเลยนะเมื่อหลวงย่าท่านอายุครบ84ค่ะถ้าหลวงย่ามีชีวิตอยู่ปีนี้ท่านจะครบ107ลูกย้อนหลังไปเองเมื่อท่านอายุ84นะนั่นเป็นครั้งแรกที่หลวงแม่เริ่มที่จะให้การอบรมให้ศีลแปดรับศีลแปดด้วยกันขณะนั้นยังไม่ได้บวชนะเป็นฆราวาสเหมือนกันเนี่ยรับศีลแปดด้วยกันแล้วก็ปฏิบัติด้วยกัน ก็ มีลูกคนหนึ่ง เข้ามาอบรม8 ครั้งละ หัวข้อหนึ่งในการอบรม3 วันนะหัวข้อหนึ่งที่หลวงแม่ต้องสอนก็คือหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าหลักคำสอนนี้ก็คือพูดถึงอริยสัจสี่ซึ่งชาวพุทธ ตัวเล็กตัวน้อย ปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติอย่างน้อยที่สุดต้องรู้ในหลักอริยสัจสี่หลวงแม่ก็สอนอย่างนี้ทุกครั้ง พอครั้งที่8ก็บอก เบื่อมาที่ไรก็พูดถึงเรื่องนี้ เสร็จแล้วตัวเขาเองได้คิดว่าใช่นะ เขายังสอนไม่ได้อย่างนี้เลยเพราะฉะนั้นจึงต้องฟังต่อไปจึงต้องฟังต่อไปนะคะเช่นเดียวกันกับเรื่องการบวชมันมีความเข้าใจผิดอยู่หลายระดับมากในเรื่องการบวชภิกษุณีนะคะขอพูดซ้ำอีกทีนึงขอโอกาสพูดซ้ำอีกทีนึงสักวันหนึ่งนะคะมีเวลาอยู่9 นาทีเนี่ยนะจะพูดยังไงให้ลูกเข้าใจ การบวชภิกษุณีที่เราเข้าใจว่าจะต้องบวชโดยสงฆ์สองฝ่ายนั้นเป็นความเข้าใจที่ผิด เงื่อนไขเป็นอย่างนี้ค่ะเงื่อนไขครั้งแรกเลยเนี่ยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอนุญาตให้พระภิกษุสงฆ์บวชภิกษุณีสงฆ์ ข้อที่หนึ่งนะถ้าหากว่าลูกกำลังจดก็จดเป็นข้อที่หนึ่ง ต่อมามีกรณีของผู้หญิงที่อายเก้อเขินไม่ตอบอันตรายิกธรรมลูกถามว่าอันตรายิกธรรมคืออะไรของภิกษุณีเนี่ยมี24ข้อในขณะที่ของพระภิกษุมี13ข้อว่าด้วยถามเรื่องส่วนตัวมีประจำเดือนหรือเปล่ามีประจำเดือนมีเลือดออกกระปริบกระปรอยหรือเปล่ามีอวัยวะเพศสมบูรณ์หรือเปล่ามีอวัยวะเพศทั้งผู้หญิงผู้ชายคือคำถามส่วนตัวมากๆผู้หญิงคนนี้นั่งอยู่ท่ามกลางภิกษุสงฆ์ ก็อายไม่ตอบ ไม่ตอบก็บวชต่อได้ไหมบวชต่อไม่ได้บวชต่อไม่ได้ความก็ไปถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงบอกว่าเข้าใจละเข้าใจปัญหาของผู้หญิงละถ้าอย่างนั้นก็อันตรายิกธรรมนี้ให้ถามกันในหมู่ภิกษุณีสงฆ์ ตรงนี้เองที่เกิดการดึงเอาภิกษุณีสงฆ์เข้ามาช่วยเพื่อถามอันตรายิกธรรม ถามแล้วเรียบร้อยแล้วเรียกว่าบริสุทธิ์ในภิกษุณีสงฆ์ต่อไปให้ใครบวชต่อไปให้ภิกษุบวช ให้ภิกษุสงฆ์บวช ตลอดเวลาอุปสมบทที่ภิกษุสงฆ์นะไม่เคยเปลี่ยนนะ ต่อมาอีกนะคะต่อมาอีกปรากฏว่า แม้ว่าจะถามบริสุทธิ์แล้วเมื่อเข้าไปสู่พิธีการอุปสมบทของพระภิกษุสงฆ์ปรากฏว่านางผู้นี้อุปสัมปทาเปกขะคือนางผู้ขอบวชเนี่ย ก็เขินทำไม่ค่อยถูกต้อง พระภิกษุสงฆ์ท่านก็บอกว่า ให้สอนกันมาสิให้สอนกันมาซะก่อนให้ใครสอนให้ภิกษุณีนั่นแหละสอนกันมาซะก่อนก็จึงเกิดการสอนซ้อม สอนซ้อมนะไม่ได้บวชจริงนะสอนซ้อมให้ภิกษุณีสงฆ์นั้นสอนซ้อมนางผู้ขอบวชเนี่ยมาให้เสร็จสรรพการสอนซ้อมคืออะไรการสอนซ้อมคือ rehearse ซ้อมใหญ่ แต่ซ้อมใหญ่นี่ไม่ใช่บวชจริงนะบวชจริงเกิดที่ใครบวชจริงเกิดที่ภิกษุสงฆ์ให้มีการสอนซ้อมซะก่อน ปรากฏว่า พระภิกษุณีที่ลุกขึ้นมาเป็นอาจารย์สอนซ้อมเขาเนี่ยไม่เข้าท่า สอนไม่ได้สอนไม่เป็นสอนไม่ถูกพอผู้หญิงคนนี้เข้าไปบวชในภิกษุสงฆ์มันก็มีอาการเก้อกระดากกระเดื่องทำไม่ถูก ย้อนกลับมาใหม่ย้อนกลับมาที่ภิกษุณีใหม่ว่า ภิกษุณีใครเป็นคนสอนเนี่ยใครเป็นคนสอนเนี่ย ไม่ได้นะนับตั้งแต่นี้ต่อไปภิกษุณีที่จะเป็นผู้สอนซ้อมเนี่ยต้องเป็นปวัตตินีต้องเป็นปวัตตินีที่ได้รับการแต่งตั้งจากคณะสงฆ์ เดิมไม่มีนะเดิมไม่มีนะคะนี่เป็นขั้นตอนจึงเกิดตำแหน่งปวัตตินีขึ้นปวัตตินีไม่ใช่ผู้ให้การบวชแต่ปวัตตินีก็คืออาจารย์ผู้หญิงที่เป็นผู้ ตรวจสอบอันตรายิกธรรม 24 ข้อที่เป็นผู้สอนซ้อมเตรียมความพร้อมให้ผู้ขอบวชเมื่อผู้ขอบวชเข้าสู่ฝั่งของภิกษุสงฆ์จะได้ทำได้ถูกต้องชัดหรือยัง ความเข้าใจผิดก็คือความเข้าใจผิดเกิดขึ้นว่าปวัตตินีคือผู้ให้การอุปสมบทแก่ภิกษุณี อันนี้เป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน และด้วยความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนนี้เองเมื่อหลวงแม่ได้รับการแต่งตั้งเป็นปวัตตินีณวันที่ 29 พฤศจิกายน 2557 ที่ผ่านมาจึงเกิดความแตกตื่นโกลาหลมากว่าบัดนี้ธรรมนันทาจะเป็นผู้บวชภิกษุณีเองได้เสียแล้ว ซึ่งเป็นอาการตระหนก ที่ไม่ได้เข้าใจ เงื่อนไขที่ถูกต้องของการอุปสมบทภิกษุณีว่าปวัตตินีคืออาจารย์ผู้หญิงผู้ที่ ฝึกฝนอบรมให้การสอนซ้อมภิกษุณีผู้ขอบวชภิกษุณีเพื่อเตรียมความพร้อมให้นางเข้าสู่ภิกษุสงฆ์เมื่อนางเข้าสู่ภิกษุสงฆ์การพิธีการบรรพชาพิธีการอุปสมบทจะได้เป็นไปอย่างงดงามเป็นไปอย่างถูกต้องปวัตตินีจึงต้องมีการแต่งตั้ง ผู้ที่ลุกขึ้นมาสอนโดยไม่ได้รับการแต่งตั้งผู้นั้นจะถูกปรับอาบัติ ชัดเจนหลวงพี่สิรีนะคะหลวงพี่สิรีไปค้นกับหลวงแม่ชัดเจนอย่างนี้ลูกเข้าใจไหมฟังตามเข้าใจนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องตื่นเต้นว่าบัดนี้ธรรมนันทาจะลุกขึ้นมาบวชภิกษุณีเองภิกษุณีที่ธรรมนันทาบวชให้น่ะไม่สมบูรณ์ถ้าไม่ได้รับการบวชโดยภิกษุสงฆ์ชัดนะชัดเจนนะคะตอนนี้ลูกต้องอธิบายต่อคำพูดว่าจะต้องบวชโดยสงฆ์สองฝ่ายนั้นไม่ถูกต้องการอุปสมบทเป็นไปได้สำเร็จที่ภิกษุสงฆ์เท่านั้น แต่ต้องแสวงหาการบวชโดยสงฆ์สองฝ่ายให้ไปแสวงหาการบวชในสงฆ์สองฝ่ายเพราะภิกษุณีสงฆ์จะเป็นผู้เตรียมแคนดิเดตจะเป็นผู้เตรียมคนขอบวชให้ได้รับการฝึกฝนอบรมถูกต้องเพื่อที่จะได้เข้าสู่การอุปสมบทโดยภิกษุสงฆ์ชัดไหมชัดชัดไหมคะอย่างนี้พูดต่อได้ไหมพูดต่อได้ไหมนะคะแสวงหาการบวชโดยภิกษุและภิกษุณีสงฆ์ถูกต้องแสวงหาการบวชโดยภิกษุ แสวงหาการบวชโดยสงฆ์สองฝ่ายถูกต้องแต่การแสวงหาการบวชโดยสงฆ์สองฝ่ายนี้อุปสมบทจะเกิดขึ้นที่ภิกษุสงฆ์นะคะภิกษุณีสงฆ์จะเข้ามาเป็นผู้ สั่งสอนอบรมเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะส่งแคนดิเดตเข้าไปสู่พิธีการ อุปสมบท เวลาที่เรารับปริญญาของมหาวิทยาลัยต่างๆนะคะ ในหลวงท่านเสด็จมาเป็นองค์ประธานที่จะแจกประกาศนียบัตรทุกครั้งต้องมีการซ้อมใหญ่ใช่ไหมคนที่เป็นคนที่ให้ซ้อมใหญ่เนี่ยใช่ในหลวงไหมไม่ใช่ซ้อมใหญ่กี่ครั้งกี่ครั้งถือว่าได้รับปริญญาหรือยังยังรับปริญญาจะเกิดขึ้นเมื่อในหลวงท่านเสด็จหรือว่าส่งพระบรมมาเป็นตัวแทนนะคะสำเร็จที่ ในหลวงสำเร็จที่ผู้แทนในหลวง กรณีของการบวชก็เป็นเช่นนั้นเองชัดเจนนะชัดเจนทุกคนชัดเจนนะคะเข้าใจเท่าๆกันเพราะฉะนั้นคำพูดว่าบวชโดยสงฆ์ 2 ฝ่าย จึงไม่ถูกต้องนะ มันมีขั้นตอนอย่างนี้ที่ลูกต้องอธิบายขยายความให้คนที่ไม่เข้าใจได้เข้าใจตามนะคะสอนซ้อมจึงจำเป็นสอนซ้อมจำเป็นไหมมีคำบอกชัดเจนเลยว่าสอนซ้อมทำอย่างไรจะต้องสวดอย่างไร ในคำขอบวชขอโทษในการขอสอนซ้อมเนี่ยก็มีคำอุปสมบทด้วยแต่คำขออุปสมบทนั้นเป็นไปเพื่อการสอนซ้อมไม่ใช่เป็นไปเพื่อการอุปสมบทเข้าใจหรือยังนะคะที่ไปเข้าใจว่าอุปสมบทในสงฆ์ 2 ฝ่ายนี่ไงไปดูสิมีกรรมวาจาสำหรับอุปสมบทในภิกษุณีสงฆ์ด้วยกรรมวาจานั้นเป็นไปเพื่อการสอนซ้อมเพื่อที่จะเข้าสู่การบวชจริง อุปสมบทจริงในภิกษุสงฆ์ทุกคนชัดเจนเท่าๆกันนะมีความรู้เท่าๆกันนะคะเพราะฉะนั้น เมื่อเวลาที่ใครเขาพูดเนี่ยบางครั้งคำพูดเนี่ยค่ะมัน misleading มันนำไปสู่ความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องนะคะหลวงแม่คงต้องขอโอกาสพี่หลวงพี่ชมถ่ายเทปนี้เป็นภาคภาษาอังกฤษนะคะเพราะว่าในโลกโซเชียลมีเดียภาษาอังกฤษก็ยังเข้าใจประเด็นนี้ผิดพลาดอยู่นะคะวันนี้สามารถที่จะให้ได้เฉพาะภาคภาษาไทยนะคะก็ขอเจริญพรญาติโยมแล้วก็ขอโมทนากับญาติโยมทุกๆคนโดยเฉพาะที่มาจากชุมพรนะอุตส่าห์ไปสวดลักขีแต่ไม่ได้ลักขีหรอกไม่ได้ครบแสนจบนะคะ3 วัน 3 คืนญาติโยมที่มาจากชุมพรนะจนกระทั่งน้องไรนี่ขอบตาดำไปเลยไม่ได้นอนนะก็สวดต่อเนื่องกันนะคะสวดอิติปิโสค่ะต่อเนื่องกันต่อเนื่องกันต่อเนื่องกันไป3 วัน 3 คืนลักขีมาจากคำว่าลักรอไม่หันอากาศขอไข่ค่ะแปลว่า100,000แปลว่าแสนนะคะเพราะฉะนั้นที่สวดลักขีจึงต้องให้ได้100,000จึงจะลักขีจริงๆนะคะก็โมทนาญาติโยม หลวงแม่ทำไม่ได้หลวงแม่ทำอย่างลูกนะที่ลูกไปทำนะไม่ได้ที่สวดต่อเนื่องนะคะไม่ได้หลับไม่ได้นอนถ้าง่วงก็คือนอนตรงนั้นเลยนะคะคนบอกว่าคนต้อง 15,000 นะโอ้เป็นอัศจรรย์เป็นอัศจรรย์เป็นความเพียรที่ยวดยิ่งขอโมทนาขอโมทนาค่ะ สาธุ